แนะนำเย็บพื้นรองเท้าสตั๊ดนะครับ เป็นพื้นไฟเบอร์แข็งมากเลยนะครับนี่นะฮะปัญหาก็คืออย่างนี้นะมันอ้าอย่างนี้นะฮะ นะครับมันอ้าอย่างนี้นะครับ พื้นแบบนี้ไม่จำเป็นต้องเย็บรอบก็ได้นะครับ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับนี่นะครับ เริ่มตั้งแต่นี่อ้อมเข้ามาอย่างนี้นะครับ อ้อมเข้ามาอย่างนี้นะครับนี่นะฮะแค่นี้ก็พอแล้วไม่จำเป็นต้องเย็บหมดเพราะว่ามันเป็นซิกแซกลวดลายเยอะแยะเลยนะครับนี่นะฮะ เย็บตั้งแต่นี่นะฮะอ้อมมาถึงนี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเย็บตรงนี้หน่อยแค่นี้ก็พอแล้วนะครับนี่นะครับ เนี่ยอันนี้ก่อนจะเย็บก็ต้องทากาวทิ้งไว้นะฮะอันนี้ผมทากาวทิ้งไว้แห้งแล้วนะขั้นตอนก็ทำอย่างนี้นะครับ ก็ติดกาวได้เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้กาวแห้งเลยนะครับ ติดกาวครับ พื้นนี่มันโคตรแข็งเลยนะครับ เหนียวมากด้วย นะครับทากาวนะมันอ้ามาทั้งสองข้างนะฮะแต่ว่าผมติดกาวเรียบร้อยแล้วนะฮะพอติดเสร็จอย่างนี้เราก็มาทุบกับเหล็กดูนะฮะเหล็กสามขานะครับ นี่นะครับทุบกับเหล็กสามขาด้วยนะครับ เพื่อให้มันแน่นหนานะครับ นี่ครับทุบเข้าไปเลยนะครับ มันจะได้แน่นหนานะครับ พอเราทุบเสร็จแล้วเราก็ต้องมาทำการเย็บนะครับ วิธีเย็บก็ทำอย่างนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่นี่เลยนะครับ นี่นะเริ่มตั้งแต่นี่เลยนะครับ เราต้องอาศัยเหล็กเจาะนะครับ ใช้เหล็กแหลมเจาะรูน้ำก่อนนะครับนี่ครับจิ้มขี้ผึ้งไปด้วยนะครับจิ้มไปนะครับเพื่อจะแทงเจาะรูมันจะได้ง่าย ๆนะครับ เราก็เริ่มตั้งแต่นี้นะครับ นี่นะฮะเริ่มตั้งแต่นี่อ้อมมาอ้อมมาอย่างนี้นะครับ อ้อมมาถึงนี่เลยนะครับ เราก็เริ่มเจาะรูเลยนะครับ เจาะรูอย่างนี้นะครับหนึ่งรู สองรูอย่างเงี้ยครับเจาะอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นะครับเจาะรูน้ำก่อนอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับง่ายๆนะครับ เจาะอย่างนี้ไปเรื่อยๆถ้ามันแข็งจัดอย่าไปอย่าใช้ เข็มน้ำอย่าใช้เข็มเย็บนะครับ เดี๋ยวเข็มจะหักนะครับเพื่อความปลอดภัยเราเจาะรูไว้ก่อนนะครับ แน่นอนเลยฮะ เราประหยัดเข็มไว้นะครับ เข็มมันไหนถ้ามันเย็บดีๆเย็บมันแล้วถ้ามันหักเราเสียอารมณ์เสียดายมันนะครับ เนี่ยครับเจาะอย่างนี้ไปนะครับ เจาะน้ำร่องอย่างนี้ไปเลย นี่นะครับ เจาะทุกรูเลยนะครับ ถ้ามันแทงยากเราก็จิ้มขี้ผึ้งอีกทีนึง นะครับ เจาะไปลักษณะนี้นะครับ เป็นรูเป็นรูเลยนะฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะเป็นรูเป็นรูกันแล้วเราก็เย็บนะครับ เจาะเข้าไปเลย ถ้าเจาะอย่างนี้เรา เซฟเข็มไว้ได้นะครับ เข็มจะได้ไม่หัก เราจะเจาะให้รอบก่อนแล้วก็ว่าเราจะเจาะเราจะเจาะไปทีละนิดละหน่อยก็ได้ครับอันนี้ผมจะเอาทีละน้อยก่อนนะฮะ ก็ใช้ได้สีแดงนะครับตามสีนะครับ แล้วก็มามัดได้อย่างนี้ทีนะให้เป็นปมอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเป็นปมอย่างนี้นะครับนะฮะ เป็นปมอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ใช้เข็มเบอร์ 3นะครับได้นี่เบอร์15นะครับเย็บเข้าไปอย่างนี้นะครับ แทงรูแรกอย่างนี้นะครับ รูที่เราเจาะไว้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ เกี่ยวด้ายออกมา เกี่ยวด้ายออกมาอย่างนี้เพราะดึงมาให้สุดนะครับ อ้าวเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มสีรูต่อไปเอาอันนี้ เราจะเอาสีขาวไว้ข้างในนะครับเบอร์15เหมือนกันนะครับ นี่นะครับให้ม้วนอย่างนี้ให้มัดอย่างนี้รอบหนึ่งนะครับนี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็คล้องได้อย่างครับ จับได้ก็อย่างนี้นะครับนี่ครับจับได้อย่างนี้นะครับคล้องเข้าไป คล้องเข็มนะฮะเกี่ยวเข็มขึ้นมาปุ๊บเสร็จแล้วเราก็ดึงให้อย่างนี้ครับเสร็จแล้วเราก็บิดเกลียวด้วยนะครับไม่บิดไม่ได้ฮะมันไม่สวยนะครับนี่ครับทำงี้ครับ ตามรูที่เราเจาะไว้ก่อนเลยนะครับเย็บจะ ง่ายๆเลยนะครับ นี่นะครับเจาะอย่างนี้นะครับ บิดเกลียวทุกครั้งนะครับบิดเกลียวอย่างนี้นะฮะ ดึงลงเข้าไปเลยนี่ก็เหมือนกันนะครับ เพราะเราเจาะนำมาก่อนนี้เพื่อความปลอดภัยเข็มเรามันจะได้ไม่หักเราจะได้ใช้นานๆนะครับเข็มมันไหนถ้ามันเย็บดีๆมันนะโหเรารักมากนะฮะ เนี่ยเข็มอันหนึ่งนะผมทำเงินได้เป็นหลายหมื่นนะฮะต่ออันนะฮะเพราะว่าผมจะถนอมมันนะครับอันไหนที่มันแข็งมากเราจะไม่เสี่ยงนะฮะว่าไหนมันเย็บมันเย็บดีๆนะเราต้องเจาะดูก่อน เจาะรูนำแน่นอนกว่านะครับ อย่างนี้นะครับ บิดเกลียวทุกครั้งนะครับบิดเกลียวทุกครั้ง ทำอย่างนี้นะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับนี่นะฮะ บิดเกลียวอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ เย็บไปเรื่อยๆเราจะเจาะนำก่อนก็ได้หรือว่าเราเจาะไปเย็บไปเจาะไปเย็บไปก็ได้นะครับ นี่ก็ <coughs> มาถึงหัวเลยนะครับมันจะยากหน่อยนะครับเย็บตามรูที่เราเจาะไว้ก่อนนะครับนี่นะครับมันจะมีรูที่เราเจาะก่อนนะ แบบนี้นะถ้าช่างมือใหญ่มันจะเข้ายากนะครับว่าช่วงนี้มันแคบนะครับ วิธีทำก็ทำอย่างนี้ใช้นิ้วกลางนะครับใช้นิ้วกลางก็ ม้วน <coughs> พันเข้าไปหนึ่งรอบอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆเปิดตัวนี้นะฮะเปิดตัวนี้แล้วก็สอดเข้าไปนะครับถ้าช่างมือใหญ่จะลำบากนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาเข็มนี่นะส่งเข้าไปลึกๆหน่อยนะเสร็จแล้วเราก็คล้องได้นะฮะคล้องได้ แล้วก็เอาขอเข็มเข้าไปข้างหน้านะครับขอเข็มตรงนี้ดันเข้าไปข้างหน้าอย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วเราก็เกี่ยวขึ้นมาอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วพอเกี่ยวได้แล้วเราก็ดึงครับดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับดึงให้สุดนะครับเสร็จแล้วเราก็ดึงเส้นนี้กลับไปนะฮะเสร็จแล้วเราก็มันเป็นห่วงแล้วก็ เอาสีแดงนี่สอดเข้าไปแล้วก็บิดเกลียวด้วยนะครับนี่นะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็เหมือนกันนะครับแทงเข้าไปนะครับ ในกรณีตัวนี้นะฮะที่เราใส่กาวไว้ก่อนนะใส่กาวยาวไว้ก่อนถ้ามันอ้านะเราเอากาวร้อนเสริมเข้าไปนะเสริมให้มันสนิทนะครับเวลาเย็บมันจะได้ง่ายหน่อยนะครับนี่นะครับอันนี้แทงเข้าไปลึกๆหน่อยก็ได้นะเสร็จแล้วเราก็จับได้นะครับเอานิ้วกลางนะครับ สอดเข้าไปตัวนี้ถ้าช่างมือใหญ่จะเสียเปรียบหน่อยนะเพราะว่าตัวนี้มันแคบนะเราก็ค่อยๆดันเข้าไปนี่นะฮะ นี่นะครับเสร็จแล้วเราก็ค่อยฟันหานะครับเอาขอเข็ม ขอเข็มหงายขึ้นมาข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเรายังงงเลยไม่รู้ว่าขอเข็มมาอยู่ฝั่งไหนนี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็หมายถึงว่าขอเข็มตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะขอเข็มอย่างนี้นะนี่นะขอเข็มอย่างนี้นะเราก็เอาขึ้นมาข้างหน้านะครับเสร็จแล้วเราก็เกี่ยวเส้นในนี้ออกมานะครับ เนี่ยเสร็จแล้วเราก็ทำห่วงอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็บิดเกลียวอย่างนี้นะครับบิดเกลียวเข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่นะครับนี่ก็เข็มต่อไปก็ทำเหมือนกันนะครับแทงอย่างนี้นะครับ จับได้ก็เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเราจะจับแบบนี้ไม่ได้นะครับมือเราไม่สามารถที่จะสอดเข้าไปตรงนี้ไม่ได้นะครับจับอย่างนี้ไม่ได้ครับเพราะว่าช่วงนี้มันแคบมันลึกครับมันทำไม่ได้นะเราต้องใช้อย่างนี้นะครับใช้นิ้วกลางเนี่ยนะครับจะใช้นิ้วชี้ก็ได้นิ้วกลางก็ได้ครับสอดเข้าไปข้างในนะครับ นี่นะเปิดตัวนี้สอดเข้าไป สอดเข้าไปเลย สอดเข้าไปลึกมันจะยากตรงนี้นะครับ เพราะรองเท้าทรงนี้มันจะลำบากหน่อยนะครับเนี่ยเสร็จแล้วเราก็เกี่ยวได้เข้ามานะครับพอเกี่ยวได้ติดแล้วเราก็ดึงออกมาอย่างนี้นะครับนะครับเสร็จแล้วเราก็สอดห่วงเสร็จแล้วเราก็บิดเกลียวแนบเข้าไปอย่างนี้นะครับเนี่ยวิธีดึงอย่างนี้นะครับเนี่ยดึงอย่างนี้ครับ เนี่ยพอมันจมอย่างนี้ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวถ้ารูตรงที่เราเจาะนำก่อนเนี่ยเราต้องเจาะนำก่อนนะแล้วจะเจาะไปเย็บไปก็ได้นะครับแต่เราต้องนำรูก่อนนะครับไม่อย่างนั้นเข็มจะหักนะครับนี่นะครับต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะมาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับนี่นะครับอีก3เข็มนะครับเย็บอย่างนี้นะครับ จับได้อย่างนี้นะ สอดเข้าไปเกี่ยวได้แล้วก็ดึงได้ออกมาเสร็จแล้วก็สอดห่วง นี่นะครับทำอย่างนี้เพราะว่าคู่นี้ไม่จำเป็นต้องเย็บรอบนะครับเย็บเป็นบางจุดเท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้ารอบแล้วมันไม่ไหวนะครับว่าส่วนบนนี้มันจะไม่เป็นไรนะฮะ เราก็เย็บส่วนที่มันสำคัญนี่มันจะหลุดนะครับ ครับเย็บอย่างนี้ครับนี่ก็เข็มสุดท้ายแล้วนะครับ นี่นะครับเข็มสุดท้ายแล้วก็แทงอย่างนี้ไปนะครับ แทงให้ ลึกๆเลยนะครับมันจะได้รูมันจะได้กว้างๆเวลาเรามัดเราจะได้ดึงเข้าไปสะดวกสะดวกนะครับนี่ครับนี่ก็เกี่ยวได้ออกมาเงี้ยเสร็จแล้วเราก็มัดเส้นที่มันเคลื่อนไหวไม่ได้นะครับมัด2รอบนะครับนี่นะครับ มัด2รอบเสร็จแล้วเราก็ดึงเส้นในนี่นะครับดึงเส้นในเข้าไปเอามือเอานิ้วกดตรงนี้ด้วยนะเพื่อไม่ให้ได้มันยุ่งนะครับกดเข้าไปงี้เราก็ดึงให้จมนะครับ พอจมเสร็จแล้วเราก็ดึงขึ้นนิดหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้ มันเป็นปมด้านในนะครับเสร็จแล้วเราก็ตัดเส้นนี้นะครับ ตัดให้มันเหลือเส้นนิดหน่อยครับเดี๋ยวเราจะได้เอาไฟแช็กลนนะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเย็บต่อตรงนี้นะครับตรงส้นนี้นะครับตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องเย็บนะฮะนี่นะฮะตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องเย็บนะครับเราเย็บเฉพาะตรงที่ว่ามันสำคัญที่สุดนะครับ ก็มัดได้อย่างนี้ทีหนึ่งนะครับนี่นะครับมัดปมอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็แทงรูนี่นะครับ เราก็แทงรูแรกเลยครับที่เราเจาะไว้แล้วนะฮะ แทงเข้าไปอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเราก็ เกี่ยวได้ออกมาอย่างนี้นะครับ เกี่ยวเข้ามาปุ๊บดึงให้มันสุดนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่เป็นปมด้านในนะครับด้านในเนี่ยสำคัญนะฮะเดี๋ยวเกิดถ้ามันโผล่เข้ามาแล้วเวลาลูกค้าใส่แล้วมันจะเจ็บนะครับ แล้วอีกเส้นนี้เราก็ตัดออกเลยนะครับเส้นขาวเนี่ยนะด้านในเราก็ตัดออกเสร็จแล้วเราก็ มัดแบบนี้อีกทีหนึ่งนะครับมัดปมอย่างนี้นะครับ มัดอย่างนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับนี่นะฮะ มัดอย่างนี้ทีหนึ่งนะเสร็จแล้วถ้ามันยาวเกินเราก็ตัดออกนิดหน่อยนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ เสร็จแล้วเราก็แทงรูที่สาม รูที่สองเนี่ยนะครับเพื่อเราจะเย็บเดินหน้าไปนะครับ คล้องได้แล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้นะครับนี่นะครับเป็นลักษณะนี้นะเสร็จแล้วเราก็บิดเกลียวด้วยนะครับนี่นะครับทำอย่างนี้นะครับ นี่อันนี้เราเจาะรูน้ำไว้ก่อนแล้วนะฮะเนี่ยทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย นี่นะครับ อย่างนี้นะฮะ เย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆบิดเกลียวด้วยนะฮะ ถ้าไม่บิดแล้วมันไม่สวยเพราะมันเป็นด้ายไนล่อนนะครับนี่นะครับนี่ก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้สอดห่วงเข้าไป เสร็จแล้วก็บิดเกลียวข้างหน้า อ้าวอันนี้พอเสร็จปุ๊บ เราก็เจาะรูน้ำต่อนะครับใช้เหล็กแหลมนี่นะครับเจาะเข้าไปนะฮะ นี่นะครับเจาะนำให้เลยนะครับเจาะนำร่องเข้าไปเลยเพื่อรักษาเข็มไม่ให้เข็มมันหักนะครับเจาะร่องไปเลยนะฮะ อย่าฝืนใช้เข็มนะฮะเพราะว่า เดี๋ยวเข็มหักแล้วเสียอารมณ์นะครับเพราะว่าเข็มเนี่ยมันเย็บดีทั้งนั้นนะครับเนี่ยเราเจาะนำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เจาะรูนำเจาะร่องหรือว่าเจาะร่องนำรูเจาะรูนำร่องอย่างเดียวกันนั่นแหละ นี่นะครับเจาะเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ เจาะให้ถึงตรงนี้เลย เอาละครับอันนี้ก็เจาะเสร็จแล้วนะครับเย็บอีกไม่กี่รูแล้วก็เสร็จนะครับเราก็เริ่มตั้งแต่นี้เลยนะครับ ก็เย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย อย่างนี้นะครับง่ายๆนะเพราะว่าเราเจาะรูนำแล้วเรา ไร้กังวลเรื่องเข็มมันจะหักนะครับเพราะว่าเราเจาะรู นำไว้ก่อนแล้วเข็มมันจะไม่มีหักแล้วนะครับ เพราะว่าพื้นนี่มันแข็งมากนะครับเป็นพื้นไฟเบอร์นะครับ นี่ครับเราเย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่นะครับเย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย <coughs> นี่ก็จะเสร็จแล้วนะครับมาอีก 2-3 เข็มนะครับ มันสะดวกอยู่อย่างหนึ่งที่ว่าเราเจาะรูนำไว้ก่อนแล้วนะฮะเย็บมันจะได้ทีเดียวเลยเราไม่ต้องไปกังวลเรื่องเข็มหักนะครับนี่ครับเย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นะครับอีกเข็มเดียวก็จะเสร็จแล้วนะครับนี่นะครับสอดห่วงเข้าไปบิดเกลียวทุกครั้งนะครับบิดแนบเข้าไปข้างหน้าอันนี้ก็รูสุดท้ายนะครับ เสร็จแล้วเราก็จับได้อย่างเดียวอย่างนี้นะครับ คล้องเข้าไปนะครับคล้องได้ไอ้คล้องเข็มก่อนแล้วก็ดึงออกมาครับเสร็จแล้วเราก็เช็คดูว่าดึงเส้นไหนออกไปว่าเส้นไหนที่มันเคลื่อนไหวเราไม่ต้องไปมัดเส้นที่มันตายตัวนี่นะครับที่มันดิ้นไม่ได้นะครับมัด2รอบนะ1รอบ2รอบอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ดึงเส้นไหนนะครับเอามืออันนี้กดตรงนี้ด้วยครับเพื่อไม่ให้ด้ายมันยุ่งนะครับกดเข้าไปแล้วก็ดึงเส้นไหนเสร็จแล้วก็ดึงให้จมเลยนะครับ เดี๋ยวตอนกรณีดึงไม่ลงนะครับดึงไม่ลง ปมมันน้อยเราก็เอาเหล็กแหลมเนี่ยเจาะรูนำอีกฮะเพื่อให้รูมันกว้างครับ เจาะรูนำเสร็จแล้วเราก็ดึงเส้นในเนี่ยฮะดึงให้มันจมเลยนะครับอย่างเงี้ยก็จมไปแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็ตัดนะครับตัดให้มันเหลือเสร็จนิดหน่อยนะครับเพื่อเราจะลนไฟนะครับเสร็จแล้วเราก็ตัดเส้นในนะครับ พอเราตัดเสร็จแล้วเราก็มาลนเส้น ลนเสร็จตรงที่มันโผล่มานี้นะครับนี่นะครับ ลนเพื่อไม่ให้ด้ายมันแตกนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาเหล็กแหลมเนี่ยนะครับ เหล็กแหลมเนี่ยกดจมเข้าไปอย่างนี้นะครับจมไปเลย เก็บงานนะครับเขาเรียกว่าเก็บงานให้ละเอียดนะครับดู เราจะดูเรียบร้อยดูแล้วไม่รู้เลยว่าเราเริ่มต้นตรงไหนมัดตรงไหนเขาจะดูไม่ออกเลยนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่เย็บด้านท้ายอย่างนี้นะครับนี่นะฮะ เนี่ยด้านหน้าก็เป็นลักษณะนี้นะครับนี่นะครับเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ นี่นะครับนี่นะครับเป็นลักษณะนี้เลยนะครับนี่นะฮะนี่นะครับ แล้วอีกข้างหนึ่งเราก็เย็บอย่างนี้นะครับเย็บเหมือนกันเลยนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับทั้งสองข้างนะครับออกมาให้เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ เย็บมันออกมาอย่างนี้ฮะละเอียดหมดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วให้เป็นลักษณะนี้นะบริเวณนี้นะครับผม เอาใส่เหล็กสามขาอย่างนี้นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ต้องใช้ค้อนทุบตรงนี้ด้วยนะครับ เอาค้อนทุบตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ ทุบบริเวณนี้เลยนะครับทุบได้ตรงนี้นะครับเพื่อให้มันไม่ให้มันลอยมากนะเวลาเตะบอลเล่นบอลมันจะได้ไม่สึกนะครับเนี่ยนะครับไล่ทุบบริเวณนี้เลยนะครับ ทุบให้มันเรียบร้อยนะครับเนี่ยก็เสร็จสับเรียบร้อยเลยนะครับออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเย็บนะครับนี่นะครับออกมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะฮะเนี่ยละเอียดมากนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับละเอียดนะครับเพราะว่าพื้นสีแดงก็ต้องใช้ด้ายสีแดงนะครับนะครับนี่ครับเย็บประมาณนี้นะครับตรงที่ว่างอมีปีกมันนี่ไม่จำเป็นต้องเย็บนะครับเย็บด้านหลังนี้สักหน่อยนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับนี่นะครับเย็บอย่างนี้เลยนะครับโอเคนะครับนะครับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับท่านก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
ดูแล้วถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปครับผม